สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทออโต้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะออมมีแบรนด์ Honda นะคะ มาแนะนำคันนี้จะได้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูด้วยนะคะ กับคันนี้เลย Honda Jazz GK 1.5 ตัว V ค่ะ คันนี้ได้รถปี 2019 เลขไมล์ 110,000 โล ราคา 399,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ตัวรถสีดำเดิมๆจากโรงงานเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชันด้านหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะได้ไฟหน้าแบบ multi-reflector กระจังหน้าได้เป็นโครเมียม มีไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของด้านข้างนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานเลย กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มือเปิดก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ได้กระจกแท้เดิมทุกบานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีดำเดิมๆจากโรงงาน ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงตัวพวงมาลัยเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานเลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกค่ะ เกียร์ออโต้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกัน ตอนนี้นะคะเราพับเบาะ มาให้แบบนี้เลย ถ้าเราไม่ใช้นะคะ สามารถดึง กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม นี่พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย สไตล์แฮชแบ็กเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟเบรกดวงที่3ค่ะ ไฟท้ายได้เป็น LED ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันเลย นี่พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เก็บของได้จุๆเลย ถ้าเบาะไม่ใช้นะคะ เราสามารถ พับได้แบบนี้เลย หรือว่าถ้าเรามีแบบว่าคนมาเยอะเราก็สามารถดึงเบาะเข้ามาเหมือนเดิมได้เลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอย แงะหรือว่ารอยไขเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลย สำหรับ Honda Jazz GK 1.5 ตัว V คันนี้นะคะ ราคา 399,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0834428762 เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ออมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่างๆนะคะ สวัสดี สำหรับวันนี้นะคะ ออมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ